นี่ก็เชื่อว่าธุรกิจคณิตศาสตร์ของคนทั่วไปก็คือคุณลดต้นทุนให้ได้เยอะที่สุด
อืม
คุณจะได้กำไรและคุณจะสำเร็จใช่ไหมคะแต่สำหรับลี่ในฐานะที่เป็นคริสเตียน
อืม สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บี เอส ซี พญาไทนะครับหรือที่คริสตจักรนิมิตใหม่นะครับตอนนี้ข้างหน้า บี เอส ซี ก็มีพี่น้องคริสเตียนมาเปิดร้านสำหรับใครที่อยู่แถวนี้ก็มาแวะนะครับมีร้านกาแฟตรงนี้น่าทานมากนะครับมีเมนูหลายอย่างนะครับคุณคุณอะไรนะครับ คุณโอเล่นะครับก็ทำนี่ผมสั่งอเมริกาโน่เย็นอเมริกาโน่เย็นไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ร้านผลไม้คุณอะไรนะครับ คุณเจี๊ยบนี่ทุเรียนนี่ผมจองกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราเอาไปกลับไปที่บ้านนะครับก็คุณเจี๊ยบมีผลไม้สดใหม่ขายทุกวันใช่ไหมครับขายทุกจันทร์ถึงศุกร์นะครับโอเคและร้านนี้นะครับ ลูกชิ้นปิ้งน่าทานมากเดี๋ยวผมขอเอาอย่างละสองไม้นะครับอ่าเดี๋ยวปิ้งเลยนะครับเดี๋ยวกินก็มีหลายอย่างก็เป็นร้านพี่น้องคริสเตียนมาเปิดร้านในช่วงสถานการณ์ช่วงหนึ่งนะครับที่ บี เอส ซี อาจจะไม่สามารถมีนักเรียนมาแล้วเราก็ปรับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็พี่น้องคริสเตียนก็มาช่วยกันค้าขายก็มีหลายร้านนะครับแต่ไฮไลท์วันนี้อีกร้านหนึ่งคือร้าน Pure Oil Sharing นะครับที่เราจะเข้าไปด้วยกันตามผมเข้ามาเลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
นี่คือคุณเชอรี่เจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า Pure Oil Sharing คืออะไร
นี่อยู่ที่คริสตจักรนิมิตใหม่ค่ะข้างบนนี้นะคะ
อยู่ที่นี่เองโอเค
อยู่ที่นี่เองนะคะแล้วก็ตอนนี้รับใช้เป็นมัคคนายกค่ะ
ว้าวก็เป็นผู้ปกครองอยู่คริสตจักรด้วยนะครับก็รับใช้พระเจ้าแล้วก็เป็นเหมือนกับฆราวาสด้วยที่ดูแลธุรกิจต่างๆครับดูผลิตภัณฑ์ร้านต่างๆเห็นร้านใหญ่เดี๋ยวเรามาดูรอบๆสักนิดนึงก่อนแล้วจะแวะมานั่งคุยเกี่ยวกับชีวิตของคุณเชอรี่ครับอ่ะเชิญเลยครับไปยังไงต่อครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ได้ค่ะ Pure Oil Sharing ค่ะเราทำเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหยค่ะอาจารย์
น้ำมันหอมระเหยกินไม่ได้ฮะ
บางตัวเรากินได้
บางตัวกินได้
บางตัวกินได้ค่ะกูดอย่างเบอร์กามอตนี่เป็นมะกรูดทานได้ไหมเรายังทานมะกรูดได้พอเอามาสกัดเป็น
โอ้
essential oil ตัวนี้ทานได้
ว้าวแล้วสิ่งพวกนี้มีประโยชน์ยังไงครับ
ค่ะ น้ำมันหอมระเหยอ่ะมันเป็นสารอโรมาติกในพืชที่มันถูกซ่อนอยู่ตั้งแต่ในเปลือกลำต้นเมล็ดใบ นะคะในผล
และและสกัดออกมา
ใช่ค่ะแล้วพืชเนี่ยจำเป็นต้องมีตัวนี้เพื่อจะทำให้มันเขาเรียกว่ามีชีวิตอยู่ได้ตามชื่อภาษาอังกฤษคือ essential oil
อ่า
คือถ้าพืชไม่มีตัวนี้พืชจะตาย
ว้าว
ค่ะค่ะมันคือคอยปกป้องพืชจากการถูกรบกวนอ่าอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น
โอ้โห
ในเมื่อพระเจ้าเนี่ยสร้างคนกับพืชอะ pattern เดียวกันค่ะ
ว้าว
เราเอา pattern ของพืชมาใช้กับคนเพราะงั้นมันเลยดูแลสุขภาพเราได้
ว้าว
ค่ะค่ะ
โอเค
คือตรงเนี้ยเป็นออฟฟิศเดิมของ บี เอส ซี นะคะ แล้วก็ทาง
อืม
บี เอส ซี เนี่ยคุณโบติดต่อมาว่าพี่เชอรี่อยากได้ออฟ
อืม โบที่เป็นนักร้องดังๆอ่ะเหรอฮะโอ้โห
ใช่ค่ะ อยากได้ออฟฟิศไหมนะคะ ก็เขาก็เลยบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเดิมเป็นห้องประชาสัมพันธ์ก็เผื่อว่าพี่เชอรี่อยากได้ออฟฟิศ
อืม ครับผม
ตอนนั้นเอาจริงๆ
ว้าว
บี เอส ซี เผื่อได้ค่าเช่าด้วย
โอ้ช่วยกัน
ช่วยกันนะคะ
อ่า
เราก็โอเคเรามาคิดว่าเราก็ได้มีออฟฟิศให้คนมาปรึกษาว่าเออเขามีปัญหาสุขภาพ
อืม โอเค
เรื่องนี้แล้วเราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนให้กับเขา ในโซนนี้ก็จะเป็นห้องให้คำปรึกษาใช่ไหมคะ ส่วนห้องโซนนี้นะคะ เดิมเป็นร้านหนังสือค่ะ ร้านหนังสือนะคะ
อืม อ่าร้านหนังสือคริสเตียน
ใช่ค่ะ ร้านหนังสือคริสเตียน แล้วก็ตรงนี้ลี่ก็เลยคิดว่าในเมื่อนั่งห้องนั้นไม่พอเราเลยมาทำให้เป็น
โอ
education sharing คือให้มีห้องที่จะทำการสอนแล้วก็อบรมได้ค่ะ
้ สมมติว่าใครอยากจะสนใจเปิดธุรกิจนี้ท
ใช่ค่ะ
ี่ต่างๆในประเทศไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องมาเรียนคุณเชอรี่ก่อน
ได้เลยค่ะ
แล้วก็จะเกิดกับเออคุณแม่ไม่สบายเป็นโรคนู้นโรคนี้ตัวไหนช่วยอ่าเรานี้เป็นห้อง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
training
นี่จะเป็นห้องเทรนนิ่งนะค่ะ
ว้าวว้าวโหนี่
แล้วก็เป็นบอร์ดที่เราจะอ่าน
เหมือน
เช่นอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ถามว่าแต่ละกลิ่นมันช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
น้ำมันแต่ละตัวช่วยอะไร แล้วก็ลี่จะให้เขาได้มีโอกาสได้เปิด test ดม
โอ้โห
ได้ด้วย
นี่เหมือนพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ
<laughs> นี่เป็นแค่ห้าสิบกลิ่นค่ะ
แล้วก็ มีมันมีเยอะกว่านี้อีก
มีเยอะจริงๆมีเป็นร้อยค่ะแต่ว่าผนังเราไม่พอค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญแบบอยากให้คนได้เรียนรู้ต้องให้เขาได้ศึกษาก่อน
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ว้าวว้าวก็
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากครับแล้วก็ผม
ค่ะ
เคยใช้โดยไม่ตั้งใจผ่านพี่น้องคริสเตียนคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีประโยชน์มากเพราะผมต้องนั่งใช้แมสตลอด
อ่า ใช่ค่ะ
บินไปอเมริกาไปกลับแล้วผมอึดอัดมาก
อืม ค่ะ
ตัวนี้ทำให้ผมอยู่รอดปลอดภัยถึงอเมริกาแล้วไปกลับเพราะว่ามันสดชื่นมากดีจริงๆครับดีครับดีครับ
จริงค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมันดีค่ะ มันช่วย เนื่องจากนอกจากน้ำมันแล้วนะคะ section นี้มันก็จะเป็นแบบเขาเรียก accessory ละกันค่ะ
อือหือ
คนที่แบบมีน้ำมันก็อยากจะมีที่เก็บ อ่านี่ก็จะมีแท่นวางให้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหครบเครื่องครบครบ
แท่นวางน้ำมันอยากจะเก็บแบบไหน หรือว่าบางคนเขาชินกับการเอาก้านทูแบบก้านไม้หอมใช่ไหมคะลี่ก็โอเคมีมีเหมือนกันแล้วก็เสียบอันนี้ลงไปในขวดน้ำมันได้มันก็จะกระจายกลิ่นให้เราค่ะพวกนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในบ้านเนื่องจากน้ำมัน
อ่ามา อ่า อ่า
On Guard เนี่ยเป็นน้ำมันที่ขายดีที่สุดในอเมริกาตอนปีสองพันสิบเก้าช่วงโควิด
อืมเอาไปทำอะไรครับผม
อ่าอันนี้จะเป็น detergent คือเป็นซักผ้า อันนี้ทำความสะอาดใช่โดยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ
ซักผ้า โอ้ ลูกคนไหนใครแพ้อะไรผงซักฟอกเคมีก็ลองดูนะครับมาที่นี่ครบนะครับแล้วจะมามีน้ำพริกด้วยแหละครับตอนนี้
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นของน้องที่โบสถ์อีกท่านหนึ่งซึ่ง
โอ้โหได้รวมทุกอย่างเลย
คือเขาเนี่ยมีลูกชายคนเดียวเขาชื่อน้องกิ่งมีประวัติแพ้อาหารแบบรุนแรง
โอ
ก็คือทำให้ไปไปเจาะดูแล้วเนี่ยแทบจะกินอะไรไม่ได้
้
ตอนนั้นเนี่ยกิ่งเล่าให้ฟังว่าขนมของลูกเขาได้อย่างเดียวคือลูกเดือย
โอเค
เพราะว่าเขาแพ้เยอะมาก
โอ้โห กินอะไรไม่ได้เลย
กินอะไรไม่ได้เลยน้องตะวันนะคะ ทีนี้เขาก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเขาอยากจะมีร้านที่ขายขนมสำหรับเด็กแพ้
เขาเข้าใจเด็กที่โอ้โหอยากกินนู่นกินนี่
ใช่ใช่เพราะงั้นขนมที่วางอยู่ตรงนี้ผ่านการ approve จากกิ่งแล้ว ว่ามันกินได้ลูกเขาอ่ะกินได้ลูกคนอื่นก็กิน
โอเค พิสูจน์ด้วยตัวเอง
พิสูจน์ด้วยตัวเองว่างั้นค่ะ
อันนี้ ดูครับเบคอนคีโตสำหรับคนชอบกินเบคอนนี่คือเบคอนที่ปลอดภัยที่สุดในโลก
<laughs> ค่ะ ทำนองนั้นค่ะว่างั้น
โอเค คุณเชอรี่
ค่ะ
รู้จักพระเจ้าได้ยังไงแล้วมาเป็นคริสเตียนได้ยังไงครับ
อืม โอ้ คุณพ่อเชอรี่เป็นผู้ก่อตั้งคริสตจักรที่นี่ค่ะอาจารย์
อ้าวโอ้โห
เป็นเพื่อนรักอาจารย์ธงชัยค่ะ
คุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
คุณประสิทธิ์แก้วศรีโพธิ์ทองค่ะ
คุณประสิทธิ์ที่อาจารย์พูดในแชร์แล้วบ่อยๆครับเป็นเพื่อนรักของอาจารย์ธงชัย
<laughs> เป็นเพื่อนรักค่ะ
อันนี้ลูกสาว
ลูกสาวค่ะลูกสาวแล้วก็
โอ้โห ก็คือเติบโตในครอบครัวคริสเตียน
เติบโตในครอบครัวคริสเตียนแต่ว่าก็มีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้าคือตอนเด็กๆเราไปค่ายบ่อยอาจารย์แล้วก็เวลาพ่อส่งไปค่ายอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออพระเจ้าเรียกเราว่าให้เราติดตามพระเจ้าวันที่คุณพ่อเนี่ยจะเสียชีวิตคุณพ่อเสียชีวิตแล้วนะคะแล้วก็คุณพ่อสั่งไว้สองอย่างว่าลูกต้องอย่าทิ้งพระเจ้าและอย่าทิ้งคริสตจักรนิมิตใหม่ซึ่งคุณพ่อได้ก่อตั้งเอาไว้
โอเค อืม โอเค อืม ว้าว ว้าวเมน
ที่นี่ค่ะที่ บี เอส ซี ค่ะ
โอ้เวลาเรารับใช้พระเจ้าเนี่ยมันมีจุดอะไรที่เราท้าทายเราที่เราแตกต่างในจากครอบครัวคริสเตียนธรรมดาที่เราอยากจะแชร์ให้ผู้ชมฟังไหมครับ
อืม อืม ค่ะ คริสเตียนทุกคนก็คือมนุษย์เราก็เป็นคนบาปคนนึง
อืม คือเกิดในครอบครัวคริสเตียนไม่ใช่ว่าพิเศษกว่า
ก็ไม่ใช่ว่าเราจะดีกว่าคนอื่นเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังต้องการสร้างใหม่ซ่อมใหม่ทุกๆวันเหมือนกันนะพระเจ้าก็เปลี่ยนเราใหม่ทุกๆวันแต่ว่าในการทำงานร่วมกันในคริสตจักรการรับใช้ทุกคนมีหัวใจ
อืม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  อืม
เราทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอยากให้งานนี้ออกมาดีแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างเป็นธรรมดาแต่ว่าเราถ่อมใจเรายอมรับฟังซึ่งกันและกันนะคะเรา
อืม
แม้ว่าเราอายุมากกว่าเขาเราเรียนรู้ที่จะขอโทษรุ่นน้องก็ยังได้ไม่เป็นเรื่องน่าอายสำหรับลี่นะคะแต่เรารู้สึกว่าทำงานให้เกิดผลมากที่สุดถวายเกียรติพระเจ้ามากที่สุดอันนี้สำหรับลี่ลี่
อืมอืม อืม ยอดเยี่ยมเลยครับ นี่ครับ
ใช่ค่ะเป็นเป็นเรื่องที่เรายึดการทำงานแบบนี้แหละทำยังไงก็ได้ให้งานออกมาได้ประสิทธิภาพและถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุด
ยอดเยี่ยมเลยครับและสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ยากเนาะมีทั้งสงครามทั้งโควิดทั้งโอ้โหเยอะแยะเลยแล้วคุณเชอรี่มาทำธุรกิจ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ
มีความท้าทายอะไรหรือความยากลำบากอะไรมั่งในช่วงนี้ไหมครับ
ค่ะ คือเดิมได้ทำธุรกิจสิ่งพิมพ์มาก่อนนะคะตอนสองพันสิบเก้า
อืมโหช่วงหนัก
เนี่ย
อ่า
ห้างล็อกดาวน์ทุกอย่างลูกค้าของลี่เนี่ยเป็นห้างเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงแรม
โอเค อ่า
เขาเรียกว่าสภาพไม่รอดกันละกัน
โอเค
เราก็ไม่มีงานคือลี่ตอนนั้นเหมือนคนไร้ค่าจริงๆค่ะอาจารย์
โอเค อืม
มันไม่มีงานทำมันไม่มีอะไรที่จะเสนอราคาได้ แต่ว่าพอเรามี
เออ
essential oil อีกอย่างหนึ่งที่เอ๊ะเราก็พอจะแนะนำได้นี่จังหวะที่โบแนะนำว่าพี่นี่มาทำออฟฟิศไหมเราจะกล้าลงทุนอะไรนะจุดจุดนี้นะคะแต่ว่าพอลี่คิดอย่างเดียวว่าหนึ่งเราได้ช่วย
อืม อืมอืม อืมอืม
บี เอส ซี
อืม
สองถ้าเรามาอยู่ตรงนี้เรามีที่ของเราที่จะทำให้คนเข้ามาได้
อืม
อ่ะแล้วเราอยากจะทำให้เป็นหน้าตาให้ บี เอส ซี ดูแบบเปลี่ยนลุคไปได้ด้วย
อืมอืม
อะไรคุ้มละถ้าเราคิดถึงคนอื่นเมื่อไหร่ลี่กล้า
โอ
ลี่เชื่อ้ว่าพระเจ้านำได้แต่ถ้าเราคิดถึงแต่ตัวเอง ไม่กล้า
คือตัวเองตอนนั้นก็อยู่ในสถานการณ์ที่ถ้าให้เดินต่อดูจะเหนื่อย
ใช่ค่ะ เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยแต่ว่าพอพอเพื่อจะคิดถึงคนอื่นโอ้โหเรามีแรงขึ้นมาเลย
ค่ะ มีแรงขึ้นมาเลยค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
โอ้ประทับใจมากเลยครับดีครับ แล้วมา รู้จักธุรกิจตัวนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะเนื่องจากลูกสาวรีบป่วยเป็นภูมิแพ้นะคะเป็นหนักเป็นหนักมากแล้วก็เข้าโรงพยาบาลหาหมอทุกเดือนเลย
อืม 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 โอเค
จนมีเพื่อนที่เขาเป็นห่วงเราเขาก็แนะนำว่าลี่ลองศึกษา
อ่า
essential oil ไหม
อืม
พอตอนที่ลี่อ่านตอนนั้นยังไม่มีในสาขาในประเทศไทยค่ะทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พออ่านแบบมันดีขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ใช้กับลูกด้วยนะคะจน
อืม โอเค
ลูกเราหายจริงๆสุขภาพก็ดีขึ้นมากค่ะ
ไม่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 ใช่แค่หยุดอาการแต่หายเลย
หายเลยจากที่เคยต้องหาหมอแล้วก็พ่นยาคือเด็กภูมิแพ้โพรงจมูกจะไวกว่าเด็กคนอื่นนะคะแล้วก็เวลาอากาศเย็นชื้นพวกนี้จะต้องแบบพ่นยาการพ่นยานั้นน่ะมันมีผล
โอ้น่าสนใจมาก อ่าฮะอ่าฮะ
ระยะยาวต่อเด็กเขาก็พ่นทางจมูกพ่นทางปาก
ใช่ มันสะสมบางอย่างในร่างกายเนอะ
ใช่มันเป็นสเตียรอยด์หน่อยๆทีนี้เราพอเราใช้ตัว
อืม
essential oil ดูแลสุขภาพทุกวันค่ะ ลูกของเราอ่ะห่างจากการใช้ยาปฏิชีวนะไป
โอเค
ค่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกเอ้ยของนี้มันดีมากเลยเราไม่ควรจะเก็บมันไว้คนเดียวแล้วก็จะชอบที่จะเจอใครแล้วจะบอกเล่าเรื่องนี้ให้กับเขาฟังว่า
โอเค อ๋อ
ลองไหมเขามีเขามีเหตุเจ็บปวดแบบนี้ลองอันนี้ไหมเราก็จะหยิบยื่นอันนี้ให้เขาลอง
ว้าว
ค่ะธุรกิจมันเลยเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ก่อน
ยอด ยอดเยี่ยมเลยครับก็เริ่มจาก
ค่ะ
จุดสำคัญที่เป็นเพนของครอบครัวเขาคือลูกสาวป่วยจริงๆแล้วก็ตัวนี้รักษาได้จริงแล้วพอรักษาได้ก็อยากจะส่งต่อสิ่งนี้ไปนะก็แปลว่าพูฟแล้วทั้งครอบครัว
ค่ะ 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 อืม
<laughs> ว่า work นะครับอ่าแล้วก็มาเป็นธุรกิจที่เข้ามาในช่วงที่สถานการณ์สิ่งมันวิกฤตอ่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ที่วิกฤต ใช่ค่ะ
อ่าแล้วครับสำหรับผู้ชมที่รับชมตอนนี้อาจจะมีบางอย่างที่เราจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ไอเดิมทีธุรกิจเราเคยดีเคยอะไรต่างๆแต่ว่าพอสถานการณ์มันเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนแปลงก็ไปสู่สิ่งที่อาจจะเป็นโอกาสใหม่เป็นความหวังใหม่เกิดขึ้นมาได้นะครับอยากฝากอะไรถึงผู้ชมนิดหนึ่งตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ถ้าสำหรับลี่นะคะวันนี้อาจารย์ถามลี่เรื่องธุรกิจอ่ะลี่ก็เชื่อว่าธุรกิจคณิตศาสตร์ของคนทั่วไปก็คือคุณลดต้นทุนให้ได้เยอะที่สุดคุณจะได้กำไรและคุณจะสำเร็จใช่ไหมคะแต่สำหรับลี่ในฐานะที่เป็นคริสเตียนการที่ลี่มาอยู่ที่นี่ที่
อืม อืม
บี เอส ซี ลี่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้านร้านอื่นๆได้ยังไงลี่จะช่วยอะไรเขาได้บ้าง
อื ม สุดยอดเลยครับ
เราคิดถึงคนอื่นการที่มีแขกมาหาเราเนี่ยแล้วเขาได้ไปอุดหนุนน้ำซื้อผลไม้หรือแม้แต่ร้านข้าวที่เขาจะได้ผลประโยชน์อะไรนิดๆหน่อยๆที่เราช่วยเขาได้ลี่มีความสุขมากแล้วก็ในพระคัมภีร์พระเจ้าก็บอกเนาะว่า
อืม อืม
เราตวงด้วยทนานอันใด
อืม
พระเจ้าก็ใช้ทนานอันนั้นกลับคืนให้กับเราคือถ้าถ้าเรามีความเชื่อในพระเจ้าทุกคนมีวิกฤตลี่เชื่อนะคะทุกคนมีวิกฤตแต่ว่าเราวางใจพระเจ้า
เอเมน สุดยอดเลยครับโอ้โห
นะคะคิดถึงคนอื่นวางใจพระเจ้าค่ะ
อยากจะฝากเป็นกำลังใจนะครับ Come and See ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่พามาเยี่ยมธุรกิจร้านต่างๆของพี่น้องคริสเตียนเพื่อจะเชื่อมต่อกันและกันอย่างน้อยสิ่งนี้จะสะกิดใจท่านแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแบบอย่างหรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งให้ท่านได้มีโอกาสได้เจออะไรที่น่าสนใจและอาจจะคอนเน็กกันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยรักษาหรือ เปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ท่านอาจจะรอคอยอยู่แล้วก็ถ้าคนอยากจะเข้ามาที่นี่และสนใจติดต่อยังไงครับผม
ก็จริงๆที่ร้านเราเปิดทุกวันละค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะคะแล้วก็สิบโมงก็เปิดละค่ะสิบโมงนะคะจนถึงประมาณห้าโมงเย็น
อืม ตั้งแต่สิบโมงนะครับ โอเค
ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแวะมาได้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมต้องไปหาเลือกสักชิ้นหนึ่งกลับไปนะครับเพราะว่าเป็นภูมิแพ้เหมือนกันนะครับเพื่อตัวนี้จะรักษาแล้วผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องทราบนะครับว่าเป็นยังไงบ้างการสุดท้ายขอพระเจ้าอวยพรธุรกิจนี้และก็ส่งต่อสิ่งนี้ต่อไปขอให้ธุรกิจนี้แข็งแรงเพื่อช่วยคนอื่นต่อไปนะครับ
ค่ะ อาเมนขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับครับพระเจ้าพรนะครับสวัสดีครับ